เกาะช้างเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดตราดมีเนื้อที่ประมาณ212ตารางกิโลเมตรเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะช้างและบรรดาเกาะทั้งหมด66เกาะของจังหวัดตราด ด้วยสภาพธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ที่มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นผืนป่าที่เขียวขจีป่าชายเลนที่สวยงามและวิถีชีวิตของชาวเลเกาะช้างฝั่งบ้านสลักพอกสลักเพชร ในขณะที่อีกฝั่งของเกาะช้างกลับมีชายหาดที่สวยงามขึ้นชื่อจนกลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นหาดทรายขาว หาดคลองพร้าวหรืออ่าวบางเบ้า ที่สำคัญการมาท่องเที่ยวเกาะช้างนั้นสะดวกรวดเร็วเพราะนักท่องเที่ยวสามารถโดยสารเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากและยังสามารถนำรถยนต์ส่วนตัวขึ้นมาบนเกาะช้างได้ ทำให้ในปี 2561 มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวเกาะช้างกว่า 1,200,000 คนในจำนวนนี้ 30% เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสร้างเม็ดเงินหลายหมื่นล้านบาท แต่แล้วภายหลังการระบาดของเชื้อโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยวทั่วโลกอย่างหนักเกาะช้างก็เช่นเดียวกัน จากที่เคยมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากทุกวัน จำนวนคนเข้าพักเต็มแทบทุกโรงแรมกลับกลายเป็นความทรงจำ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกลับกลายเป็นศูนย์แม้แต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็แทบไม่มีนักท่องเที่ยว แต่ทุกวิกฤตก็มีโอกาส โอกาสที่ธรรมชาติบนเกาะช้างจะได้พักฟื้นคืนความสวยงาม โอกาสที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวจะได้พัฒนาปรับปรุงสถานประกอบการ และเมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้น ก็ถึงเวลาของเกาะช้างที่จะมีโอกาสได้เปิดรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง และหลังการระบาดของเชื้อโควิด -19 เป็นเวลา 2 ปีนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ให้เวลาธรรมชาติบนพื้นที่เกาะช้างนั้นได้พักฟื้นคืนความสวยงาม และตอนนี้ครับธรรมชาติที่สวยงามบนพื้นที่เกาะช้างนั้นก็ได้เวลาในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศครับที่กำลังกลับมาคึกคักเหมือนเดิมครับ
คือมีธรรมชาติที่สวยงามนะฮะอย่างเกาะช้างผมคิดว่าเป็นมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่ง แล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงามมีทั้งกิจกรรมดำน้ำและดูธรรมชาติคือเที่ยวน้ำตกก็ของเราก็มี2ที่คือน้ำตกคลองภูกับน้ำตกทานมะยมนะฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ เดินชมธรรมชาติแล้วก็มี แหล่งสวยงามธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์นะครับ นักท่องเที่ยวลดลงใช่ไหมฮะก็ทำให้ธรรมชาติได้ฟื้นตัวอย่างปะการังที่เกาะลังนะฮะ ก็ฟื้นตัวเพราะนักท่องเที่ยวไม่น้อยถ้าสมมติว่า ฤดูการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ต้องห้ามเรื่องการทอดสมอเพื่อไม่ให้กระทบกับแนวปะการัง ให้กระทบน้อยที่สุดหรือจะไม่ ให้โดนปะการังเลยนะฮะเพราะตอนนี้ปะการังก็ถือว่าฟื้นฟูสวยงามมามากนะฮะและอย่างแหล่งน้ำตกเนี่ยก็ถือว่า ก็สวยงามนะฮะแล้วก็ธรรมชาติการต้นไม้อะไรก็ยังคงสภาพเดิมไม่มีการเหยียบย่ำและก็ไม่มีการทำลายนะฮะ
หลังจากที่มันมีโควิดมา2 ปีเศษนะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากสำหรับผู้ประกอบการนะครับช่วงนี้เพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดเหมือนกันฮะมันก็ ไม่ได้เผื่อตั้งรับไว้นะครับพอรู้สึกว่า ช่วงหลังๆเนี่ยคนเริ่มกังวลน้อยลง นะครับเริ่มมั่นใจเกาะช้างมากขึ้นด้วย แน่นอนครับตอนนี้เป็นนักท่องเที่ยว คนไทย ผมตีเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 80% นะครับต่างชาติอาจจะมีเรื่องการเดินทางบ้างนะครับโดยมาตรการของรัฐด้วย นะครับแล้วก็เรื่องโควิดอาจจะมีส่วนบ้างนะครับแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ประจำยังมาอยู่นะครับ
คนไทยเราควรมาเที่ยวเกาะช้างเกาะช้างเนี่ยเป็นเกาะอันดับ2รองจากเกาะภูเก็ตนะฮะแต่ว่ามีธรรมชาติสะอาดสวยงามอยู่นะฮะแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวโดยที่ทุกคนยังไม่รู้คืออย่างการดำน้ำของเกาะรังเนี่ยนะฮะแล้วก็มีเกาะหมากเกาะง่ามนะฮะเกาะง่ามเนี่ยเป็นยังธรรมชาติยังสวยงามแล้วก็ แนะนำคืออย่างคือน้ำตกแล้วเรามี2ที่นะก็คือน้ำตกทานมะยมก็คือเมื่อก่อนก็มี3ท่านรัชกาลที่เสด็จมาคือท่านองค์รัชกาลที่5องค์รัชกาลที่6และองค์รัชกาลที่7ท่านได้เสด็จประพาสนะฮะ ถึงทั้งหมดเนี่ยประมาณทั้ง รัชกาลที่5ท่านเสด็จประมาณ9ครั้งนะฮะ แล้วก็ท่าน รัชกาลที่6นี่จำนวน1ครั้งแล้วก็ องค์รัชกาลที่7เสด็จประพาสจำนวน2ครั้งนะฮะ แล้วก็น้ำตก คลองภูนี่ก็สวยงามนะฮะเป็นธรรมชาติที่ฟื้นฟูจากการที่ผลกระทบจากโควิดก็ธรรมชาติได้ถือว่าได้ฟื้นฟูแล้วก็ มีผลกระทบน้อยที่สุดนะฮะแล้วผมอยากแนะนำว่า มาเที่ยวเกาะช้างเนี่ยสบายใจฮะธรรมชาติสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ มีที่พักพร้อมแล้วก็มีอะไรอุทยานชาติหมู่เกาะช้างเนี่ย พร้อมให้การสนับสนุนแล้วก็ ดูแลนักท่องเที่ยวทุกคนอย่างปลอดภัยได้อย่างดีครับ
โควิดมาเนี่ยมันมีสองมุมนะฮะมุมที่แย่ก็คือการท่องเที่ยวมันซบเซามากแต่มุมที่ดีเนี่ยต้องบอกกับนักท่องเที่ยวอย่างนี้ว่า ธรรมชาติมันบำบัดมากนะฮะ โดยไม่มีคนเที่ยวเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหคนหายไปถึง 70-80% นะคนเหลือ 20% ในการท่องเที่ยวเนี่ยเดินไปเนี่ยแทบไม่มีเจอคนเลย ธรรมชาติบำบัดเยอะมากเพราะธรรมชาติบำบัดผมคิดว่าการท่องเที่ยวมันสวยงามขึ้นนะครับ
นี่ครับจุดนี้นะครับ จุดชมวิวครับ signature เลยครับของผมนะครับ ผมมา สองครั้งผมมาที่นี่สองครั้งนะครับ ประทับใจคือ มันทั้งสบายตาสบายใจครับ แล้วมันก็ได้เห็นเกาะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ชื่อเกาะอะไรนะครับสี่เกาะนี้นะครับมันแลสบายตาดีครับ
เดือนเมษาเนี่ยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเดือนเมษาเป็นเดือนที่ รถเยอะมากแล้วก็พอดีเฟอร์รี่เขาจัดการได้ดี วันหนึ่งเนี่ยมีรถเป็นพันๆคันมาทุกวันเลยครับแน่นมากกระทั่งโรงแรมเองเนี่ยปีนี้ช่วงสงกรานต์เนี่ยตั้งแต่วันที่9จนถึง16ที่ผ่านมาเต็มทุกวันครับไม่เคยปรากฏแม้แต่ตอนไฮ ของทุกปีที่ผ่านมาก็ยังไม่เต็มขนาดนี้ และนี่จากนี้ไปก็กรุ๊ปประชุมเนี่ยเข้ามาตลอด สิ้นเดือนนี้ก็เต็มละ 4-6 ก็มีกรุ๊ปหนึ่งก็เต็มละ ก็เดือนนี้ทั้งเดือนนี้น่าจะเดือนหน้าทั้งเดือนเนี่ยครับน่าจะยัง ดีมากอยู่ เพราะว่าเกาะช้างเรามันเคสโควิดมันมีน้อยมาก ใช่ไหมครับแล้วทะเลก็ใสสะอาดน้ำทะเลใสแจ๋ว บรรยากาศอากาศก็ดีเนี่ยท่านดูบรรยากาศอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าใครๆก็คิดถึงเกาะช้างโดยเฉพาะ ภาคอีสานเรานะครับ ดูทะเบียนรถที่ข้ามฟากมาเนี่ย 70-80% เป็นคนอีสานเลย ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าคนอีสานจะ เขาเรียกอะไรมาเที่ยวเกาะช้างเยอะขนาดนี้ อบอุ่นจริงๆ
คือสถานการณ์ต้องบอกว่าสถานการณ์นะตอนนี้นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะขึ้นแต่ว่าในส่วนของโควิดผมมองว่า ไม่น่าเป็นห่วง นะครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะนะครับมันอยู่ในสถานการณ์ที่เราสามารถคุมได้ คือหลังจากนี้นะครับโควิดมันจะอยู่กับเราไปตลอด นะครับโควิดมันจะไม่หายไปไหนที่เขาบอกว่าเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นโรคประจำถิ่นก็ตามแต่ว่ามันก็ยังสามารถแพร่กระจายไปสู่คนทุกคนได้นะครับนี้สิ่งที่ถามว่าเราต้องทำอะไรนะครับก็เขามีแนวทางที่เขาเรียกว่า New Normal อยู่แบบ New Normal นะครับก็คือว่าเราก็ต้องมีการใส่แมสมีการเว้นระยะเหมือนเดิมนะครับมีการใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับแต่สิ่งที่อยากเพิ่มเข้ามาก็คือว่าในส่วนของ การตรวจหาเชื้อ ด้วย ATK ด้วยอะไรพวกนี้ครับผมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถ หยุดการแพร่กระจายของโควิดได้
ก็ได้สอบถามข้อมูลกับบริษัททัวร์ต่างๆเนี่ยเหมือนกันว่า นักท่องเที่ยวที่จองเข้ามาเนี่ยเรื่องคำถามเรื่องโควิดเนี่ยเขามีไหม นะเขาบอกว่าจากเดิมที่เมื่อก่อนเมื่อปี2 ปีก่อนเนี่ยคำถามเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งตอนนี้ ข้อมูลเหล่านี้เป็นคำถามท้ายๆสุด นะฮะผมคิดว่าเขาคงก็กังวล น้อยลงนะแล้วก็มาตรการสาธารณสุขต่างๆกับมาตรการของร้านที่ให้บริการเนี่ยก็มีมาตรการที่ดีขึ้นด้วย
เกาะช้างคือเกาะที่มีความโดดเด่นตรงที่นักท่องเที่ยวสามารถขับรถยนต์ส่วนตัวขึ้นมาบนเกาะได้ ปัจจุบันถนนรอบเกาะช้างเป็นถนนลาดยางขนาด2ช่องจราจร แบ่งเป็นถนนด้านตะวันออกสายบ้านคลองสนบ้านสลักเพชรระยะทาง 25 กิโลเมตร และถนนด้านตะวันตกสายบ้านมาบค้างคาวบ้านบางเบ้าระยะทาง 24 กิโลเมตร ปัญหาคือถนน2เส้นนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อกันทางด้านทิศใต้ของเกาะ จึงส่งผลต่อวิถีชีวิตของชาวเกาะช้างรวมถึงการท่องเที่ยว กรมทางหลวงชนบทจึงเดินหน้าในการสำรวจออกแบบถนนรอบเกาะช้างช่วงบ้านบางเบ้าบ้านสลักเพชรระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตรเพื่อผลประโยชน์ของชาวเกาะช้างทั้งด้านการรักษาพยาบาลและวิถีชีวิต รวมถึงการเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวและกระจายรายได้ด้านการท่องเที่ยวให้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ครับท่านผู้ชมครับนักเที่ยวส่วนใหญ่เวลามาเที่ยวเกาะช้างนั้นก็มักจะไปเที่ยวฝั่งหาดทรายขาวนะครับซึ่งมีชายหาดที่สวยงามมากมายหลายกิโลเมตรเลยนะครับ แต่ณจุดนี้ครับผมอยู่บนพื้นที่บ้านสลักเพชรเป็นอีกฝั่งของเกาะช้างครับที่นี่จะเห็นธรรมชาติที่สวยงามวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับเรือจำนวนมากมายรวมถึงเกาะแก่งมากมายเลยทีเดียว แต่ท่านผู้ชมครับปัญหาก็คือถนนบนเกาะช้าง50 กิโลเมตรนั้นไม่ครอบคลุมทั้งเกาะนะครับ พื้นที่บางเบ้าอยู่ห่างจากที่นี่ไป10 กิโลแต่คนบางเบ้านักท่องเที่ยวจากฝั่งบางเบ้าจะมาที่บ้านสลักเพชรต้องขับรถย้อนมา50 กิโลเมตรครับส่งผลต่อวิถีชีวิตชาวบ้านส่งผลกระทบเรื่องการท่องเที่ยวด้วยแต่ล่าสุดครับภาครัฐกำลังที่จะเดินหน้าถนนรอบพื้นที่เกาะช้างเลยครับ
เรื่องนี้เนี่ยคนเกาะช้างเองก็ผลักดันมานานนะครับ แล้วก็ที่จริงก็อยากให้มีมานานด้วยนะฮะแล้ว การที่จะมีถนนรอบเกาะเนี่ยจะทำให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดความสะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะฮะ ไม่ใช่ต้องไป เส้นหนึ่งนะฮะเดินทางประมาณ 10-20 กิโลแล้วต้องขับกลับที่เดิมนะครับ ตัวเนี้ยมัน จะทำให้นักท่องเที่ยว สัญจรได้ง่ายขึ้นนะฮะสามารถเที่ยวได้รอบเกาะโดยที่ไม่ต้องไปในเส้นทาง 20 กิโลแล้วกลับไป 20 กิโลจะไปใหม่ 20 กิโลเนี่ยมาทำให้นักท่องเที่ยว แน่นอนเรื่องค่าใช้จ่ายก็ส่วนหนึ่งแล้วครับบางคนไม่ได้รถมาเนี่ยเสียค่าโดยสารรถแท็กซี่ นะฮะมัน2 ต่อ 3 ต่อแต่ว่าถ้ามีถนนรอบเกาะเนี่ยผมคิดว่าการท่องเที่ยวจะน่าจะเปิดกว้างและดูสดใสมากขึ้นด้วยซ้ำโดยเฉพาะเส้นทางที่จะเปิดใหม่เนี่ย แหล่งธรรมชาตินะครับที่ ภูมิทัศน์เนี่ยจะสวยงามมากนะครับโดยเฉพาะคนเกาะช้างเนี่ย เราเองเนี่ยต้องนึกภาพว่าเรามีโรงพักที่เดียว มีโรงพยาบาลที่เดียว นะครับเรื่อง เฉพาะคนเกาะเนี่ยเรื่องการเจ็บป่วยหรือว่า ต้องการเข้าถึง โรงพักจริงๆเนี่ยต้องขับรถย้อนไปย้อนมานี่โอ้โหนะครับมันสาหัสสากรรจริงๆนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มา แล้วถ้าเกิดมาเจ็บมาป่วยต่างๆเนี่ย นะมันก็ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวนะมันรู้สึกไม่ดี นะครับแต่ว่าถ้ามันมีรอบเกาะเนี่ยการสัญจรนะผมคิดว่าคนที่เสี่ยงสุ่มเสี่ยงกับชีวิตเนี่ยมันจะรอดจะสามารถปลอดภัยมากขึ้นด้วยซ้ำ นะครับเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ
เพราะว่าอย่างผมต้องไปประชุมบางเบ้าทุกเดือนใช่ไหมครับผมต้องใช้เวลาไปชั่วโมงกับชั่วโมงนะครับ ครับถ้าถนนถ้ามาเกิดมันรอบปั๊บเนี่ยเราใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ20 นาที ก็ถึงแล้วเพราะว่ามันแค่ประมาณ10 กิโลครับเพราะว่า ที่เขตปกครองของผมมีหมู่1หมู่2หมู่2ที่นี่ฮะหมู่3อยู่นี่หมู่4สลักคอกแล้วก็หมู่5สลักเพชรเหนือ ครับแต่อันนั้นหมู่1เนี่ยคือมันแยกไปอยู่ในโซนคือมันต้องผ่านหาดทรายขาวคลองพร้าวไก่แบ่ไปนู่นนะครับ ค่อนข้างไกล คือสมัยก่อนเขาเดินคมนาคมโดยทางเรือครับคือหมู่1มาปั๊บมาหลุดเขามาปั๊บจะเป็นหมู่2ครับหมู่3ก็เนี่ยข้ามฟากไปนี่หมู่3ครับเดี๋ยวนี้ก็ใช้รถ ครับเส้นทางมันก็ยังไม่สะดวกถ้าเกิดว่าอีก 2-3 ปีเนี่ยถ้าเกิดว่าทางสะดวกปั๊บการเจ็บป่วยอะไรก็มาทางนี้ก็ไกลครับ เพราะว่าการเจ็บป่วยบางเบ้าคิดดูครับวิ่งรถ เป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะถึงท่าเรือ ครับแต่ทางนี้ก็ประมาณ20 นาทีก็ถึงท่าเรือแล้ว ครับก็สะดวกหลายอย่างครับการคมนาคม
และคิดว่ามันจะส่งผลดีด้านการท่องเที่ยวด้วยไหมครับ
ดีครับเพราะว่าด่านเกาะช้างใต้แล้วเนี่ยยังเป็นธรรมชาติ มันไม่เหมือนทางหาดทรายขาวครับ ธรรมชาติเรายังอุดมสมบูรณ์ เพราะว่านักท่องเที่ยวก็มีหลายประเภทครับที่เขาชอบธรรมชาติเขาส่วนมากมาด้านนี้ทีนี้มันก็ต้องวกกลับบนไปนู่นนะเพราะว่าเขาจะไป เที่ยวดำน้ำดูปะการังส่วนมากเขาจะไปลงที่สะพานบางเบ้า ครับเพราะมันจะใกล้ก็เกาะลัง ครับก็วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่า คือพื้นที่ของเรามันก็ค่อนข้างลำบากครับ ใครที่รับผิดชอบก็ช่วยผลักดันโครงการนี้ด้วยนะครับ ชาวบ้านจะเดินทางสัญจรไปมาสะดวกหน่อยเจ็บป่วยก็จะได้สะดวกสบายครับ
เมื่อ4 ปีก่อนเนี่ยเคยมีสะพานขาดที่คลองพร้าวนะฮะตรงคลองพลู ชาวบางเบ้าโดนตัดขาดเลยก็คือถนนไม่รอบ จนกว่า พอมีสะพานชั่วคราวนะครับเขาถึงสัญจรออกมาได้นะการเอาเรือไปช่วยในช่วงมีพายุก็ไม่ปลอดภัยเท่ากับว่าเป็นหมู่บ้านที่โดนตัดขาดเลยนะครับช่วงมีมรสุมหรือสะพานขาดน้ำท่วม การที่เข้าไปช่วยเหลือก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
แขวงทางหลวงชนบทตราดก็ได้รับ มอบหมายจากจังหวัด ให้ช่วยประสานงานโครงการถนนรอบเกาะซึ่งมีการ ขอความอนุเคราะห์จากชาวบ้านมานานแล้วว่าขอให้สร้างถนนรอบเกาะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ซึ่งโดยจังหวัดแล้วก็เห็นความสำคัญของเกาะ เพราะเกาะนี้นอกจาก ชาวบ้านที่อยู่ได้ใช้ถนนแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว ก็เป็นที่มาของว่าโครงการ มอบให้ทางแขวงชนบทประสานกับกรม แล้วก็ได้ทางแขวงชนบททางหลวงชนบทตราดก็ได้ประสานกับกรมก็ได้งบ ประมาณมาศึกษา รายละเอียด สิ่งแวดล้อมพร้อมรายละเอียด ของแบบก็ประมาณ 16 ล้านจุด5แสนบาทถนนโดยรอบที่ปัจจุบันที่มีมันมาจาก2หน่วยงานที่เคยสร้างไว้ก่อนคือรพช.เร่งรัดพัฒนาชนบท กับโยธาธิการ สร้างเสร็จสมัยนั้นพอเปลี่ยนกระทรวงทบวงกรมก็ต้องโอนให้กับหน่วยงานท้องถิ่นทีนี้ก็ไม่ได้ดำเนินการต่อส่วนที่เหลือ ส่วนที่สร้างเสร็จแล้วประมาณ50กิโลส่วนที่เหลือที่กำลังศึกษาอยู่ประมาณ10กิโลที่จะให้เชื่อมรอบเกาะระหว่างบางเบ้ากับสลักเพชรคือพื้นที่เส้นแนวเส้นทางที่เคยเดินสำรวจไว้กันก็ บางส่วนก็ผ่านป่า บางส่วนก็ผ่านหน้าผาบางส่วนก็ผ่านภูเขาที่สูงชันอย่างเงี้ยในการออกแบบก็ต้องใช้หลักวิศวกรรมในการออกแบบแล้วก็ก่อสร้าง แล้วก็ บางทีก็ผ่านปากแม่น้ำปากน้ำเล็กๆอย่างเงี้ยมันต้องทำสะพานข้ามกับความยุ่งยากก็พอสมควรนะในการเลือกที่คัดเลือกเส้นทางก็ ที่ปัจจุบันนะที่มันจะนิ่งแล้วก็เส้นทางอาจจะว่าไม่ได้สั้นที่สุดหรือไม่ได้ยาวที่สุดแต่เป็นเส้นทางที่ผ่าน ที่ของชาวบ้านน้อยที่สุด แล้วก็ความราบของเส้นทางก็มากที่สุด แล้วก็เพื่อความปลอดภัยในการสัญจรแล้วก็ ผ่านเขตอุทยาน น้อยที่สุดครับ และผ่านไม่ติดกับลุ่มน้ำชั้น 1A ที่เป็นกฎหมายที่ต้องศึกษารายละเอียดอย่างเข้มข้นนะไม่ผ่านก็ผ่านแก่พื้นที่ธรรมดาก็มีส่วนของป่าไม้บ้างเล็กน้อยครับ
10 กิโลนี้นะครับตอนนี้มันมีทางลำลองเมื่อประมาณปี 46 เข้าไปอยู่ 4 กิโลนะครับจากสลักเพชรเข้าไปแล้วก็ทางบางเบ้าออกมาเนี่ยอีกประมาณ2 กิโล เพราะฉะนั้นมันจะเหลือจริงๆเนี่ยประมาณ4 กิโล ที่ยังไม่ทะลุ 4 กิโลที่ว่าเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยพอ ในแผนของเขาก็คือตัดผ่าน ป่าลุ่มน้ำชั้น 1A ก็ทำให้ ไม่เข้ากับพรบของอุทยาน ก็เลยไม่ผ่านตรงนั้นนะครับแต่ทางที่เลือกมาใหม่เนี่ยก็คือเราเลี่ยงลุ่มน้ำชั้น 1A เลี่ยงสภาพป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วออกไปชายทะเล เลาะชายทะเลอีกประมาณ2 กิโล ตรงนี้นะครับผมว่าเหมาะมาก นอกจากเราจะสัญจรอย่างเดียวเนี่ยมันก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะตรงนั้นเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่ค่อนข้างสวยงาม นะครับแล้วเราก็จะได้ ในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย
ตามไทม์ไลน์ที่วางไว้ก็สำรวจออกแบบ ศึกษาแวดล้อมนี่ประมาณ เดือนตุลาเนี่ยเสร็จ แล้ว กระบวนการต่อไปก็มอบให้กรม ไปนำเสนอต่อหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ถ้าหน่วยงานที่ต่างๆเกี่ยวข้องเขาอนุญาตหรือเขาไม่ทักท้วงอะไรขึ้นมาก็ปี67ก็ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างครับ ตามแผนตามไทม์ไลน์ก็เป็นแบบนั้นครับแต่เราในแต่ละพื้นที่ก็ส่วนของผมที่รับผิดชอบเบื้องต้นก่อนก็ให้เสร็จไปใน9 เดือน ที่ได้คุยกับที่ปรึกษารูปแบบอะไรต่างๆนะถ้ารูปแบบวิธีลักษณะแบบนี้ประมาณ3 ปีครับ เพราะพื้นที่นี้เป็นเกาะการขนส่งวัสดุต่างๆก็มีผลแล้วก็มีปริมาณน้ำฝนที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยการก่อสร้างอาจจะทำให้มีปัญหาอุปสรรคล่าช้าแต่ขนวัสดุเนี่ยก็ต้องใช้เรือบาส ไม่ใช่เรือธรรมดาทั่วไปจะขนได้ไม่ใช่รถ10 ล้อจะขนได้ต้องใช้เรือครับ
ตอนนี้ก็คือ ทั้งผู้นำทั้งคนในเกาะทั้งหมดนะครับ พอได้ทำประชาคมหมู่บ้าน ซึ่งมีทั้งหมด9หมู่บ้านนะของเกาะช้างใต้5หมู่บ้านแล้วก็ตำบลเกาะช้างอีก4หมู่บ้านเนี่ย ทุกหมู่บ้านเห็นชอบเห็นด้วยที่จะให้สร้างถนนรอบเกาะนะครับเพื่อเราจะได้สัญจรสะดวกขึ้นแล้วก็มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นแล้วก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวถ้ามีการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นเนี่ยสภาพเศรษฐกิจของคนในเกาะนะครับก็จะดีขึ้นตามไปด้วยซึ่ง ที่ผ่านมาปี 63 64 จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราประสบปัญหาโควิด นะครับภาคการท่องเที่ยวเนี่ยก็แย่ลงไปเลยนะครับถ้ามีถนนรอบเกาะเนี่ยคือตอนเนี้ยหลังจากโควิดคิดว่าอีกประมาณ2ปีกว่าเราจะฟื้นถ้าไม่มีโรคซ้ำเข้ามาอีกหรือไม่มีอะไรซ้ำมาอีก ถ้ามีถนนรอบเกาะเสร็จภายใน5ปีนี้นะครับคิดว่าคุณภาพชีวิตของพวกเราแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้อง ก็จะดีตามไปด้วยครับ
2 ปีที่ธรรมชาติบนเกาะช้างได้พักฟื้นคืนความสวยงาม 2 ปีที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวบนเกาะช้างได้พัฒนาสถานประกอบการ 2 ปีที่ชาวเกาะช้างเฝ้ารอนักท่องเที่ยวกลับมาพร้อมกับแผนการพัฒนาถนนรอบเกาะช้าง ถึงเวลาที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจะได้กลับมาสัมผัสกับเสน่ห์ของเกาะช้างอีกครั้ง
ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนการระดมฉีดวัคซีนให้กับชาวเกาะช้างมาตรฐานชาพัฒมาตรการ COVID Free Setting ส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับต่อนักท่องเที่ยวทำให้ณปัจจุบันบรรยากาศการท่องเที่ยวบนพื้นที่เกาะช้างนั้นกำลังจะกลับมาคึกคักเหมือนเดิม และถ้าเกิดท่านผู้ชมครับยังไม่มีจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวในทริปต่อไปอย่าลืมเลือกมาเที่ยวเกาะช้างนะครับเพราะที่นี่เป็น World Destination ของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ หมดเวลานะครับสำหรับรายการรอบภูมิภาคพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ